สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งทางเลือกอาชีพเสริมที่ใครๆก็ทำได้ เด็กๆก็ยังทำได้เลยนะคะ เพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยง Once upon a time กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานจนเกือบจะลืมไปแล้วค่ะ สมัยก่อนตอนอยู่ที่ไทยนะคะ ที่บ้านเพาะพันธุ์หมาขาย แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะแชร์ขายกระต่ายไว้เป็นตัวอย่าง รายได้เสริมคนไทยในต่างแดนนะคะ ตอนที่มาอยู่อเมริกาปีแรกเลย ปี สองพันสิบเอ็ด ตั้ง สิบสอง ปีที่แล้วแล้ว แอลเคยโพสต์ขายกระต่ายพันธุ์นิวซีแลนด์ คนซื้อจะมารับที่บ้านเองค่ะ ราคาในตลาดตอนนั้นตัวละ สิบ ดอลลาร์เอง แอลลองเช็คราคาในตลาดตอนนี้สูงถึง สี่สิบ ดอลลาร์ ถึง แปดสิบ ดอลลาร์เลยก็มีเลยนะคะ ตอนนั้นแทบไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ กระต่ายแพร่พันธุ์เองเร็วมาก ออกลูกคอกหนึ่งเป็นสิบตัวไม่ต่ำหกตัวค่ะ พอดีได้ช่องแอนนี่ไทยฝรั่งเศสเป็นแรงบันดาลใจให้ทำคลิปนี้ คุณแอนนี่เพิ่งได้กระต่ายมาสองตัว ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวรอกระต่ายขยายพันธุ์ก็โพสต์ขายแบบนี้ เป็นไอเดียรายได้มากกว่า YouTube อีกค่ะ